โอ้ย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 ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วโอ
เว้ลาขึ้นเสียว
เวลาขึ้นเสียวเลยมันชักกระตุกเลยเนี่ยโอ้โห โอ
โอ้เสียวเสียวจับไว้แน่นเลย
้ย ตอนนี้เราคาอยู่ข้างบนเลยนะ คาอยู่ข้างบนคือจุดสูงสุดเลยเนี่ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดบางบอนนะครับวันนี้เป็นงานวัดนะเดี๋ยวเราพาเด็กๆมาเดินนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากครับ ตอนนี้เราประเดิมด้วยการ นั่งชิงช้าสวรรค์ที่วัดบางบอนนะครับ เชอร์เบตไม่เคยเลยนะเดี๋ยวเชอร์เบตจะขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ เอ้ยเราได้ขึ้นแล้วครับ ไปเข้าแล้วเข้าแล้วแม่อูเข้าแล้ว อ้าวแม่อูกับเชอร์เบตขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวคู่เราขึ้นด้วยกันนะครับ มาแล้วมายังเอา รอก่อนนะรอก่อน นี่ครับตอนนี้ออมเล็ตกำลังรอขึ้นชิงช้าสวรรค์กับพ่อเอ็มอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะครับ เจ้าแพะตัวนี้ ได้กินนมด้วยเห็นไหม นี่ ไอออมเล็ตขึ้นได้แล้วครับไปออมเล็ตเข้าเลย อ้าวเข้าไปแล้วครับเอาตั๋วให้พี่เขาขึ้นไป มาแล้วครับ เฮ้ยกลัวไหม ตอนนี้พ่อเอ็มกับออมเล็ตกำลังจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่วัดบางบอนนะครับเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะครับ ไปแล้วโอ้ยให้เปิดแมสขอดูหน้าหน่อยตอนนี้ นี่โอ้ยตรงนั้นมีบ้านบอลบ้านลมด้วยตรงนั้นมีบ้านลมด้วย โอ้ยสูงไหม โอ
เอ้ยเสีย้วเสียว
เฮ้ย โอ้พ่อเอ็มกับออมเล็ตขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับผม สูงมากเลยอุ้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 ย สวยไหม สนุกไหมแม่อุ้ยอุ้ยค้างแล้วค้างแล้ว งานวัดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะที่วัดบางบอนแถวบ้านพ่อเอ็มกับออมเล็ตเองนะครับ นี่อ่ะเออดูออมเล็ตเขากลัวดิ ดูดิ นั่งเก่งเลยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็หายกลัวนะเดี๋ยวก็ชิน
ข้างล่างเลย
ไม่อยากมองข้างล่างเลยนะครับโอ้โหออมเล็ตขึ้นมาสูงมากเลยนะ นี่เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์กับออมเล็ตนะ
กลัวหล่นนะ
<laughs> ไม่หล่นหรอกลูก ขอให้ไม่หล่นนะพ่อเอ็มก็เสียวเหมือนกันเนี่ย <laughs> เพื่อนๆเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์กันไหมครับ
เริ่มแบบไม่เคยขึ้นทุกวัน
ออมเล็ตไม่เคยขึ้นเลยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่เด็กๆโตนะครับเขาจะเป็นโควิดกันเนาะเลยไม่ค่อยมีงานวันนี้เขามีงานแถวบ้านก็เลยได้มีโอกาสมานะอยากเล่นบ้านลมไหม
จ้ะ
แต่พ่อเอ็มว่าบ้านลมอ่ะคนมันเยอะนะวันหลังค่อยเล่นนะคะวันที่ไม่ค่อยมีคนให้โควิดมันหายก่อนนะ โอ้ยออมเล็ตกลัวออมเล็ตกลัว ออมเล็ต
ไม่ไม่ไม่
ออมเล็ตให้พ่อเอ็มโยกไหมอุ้ยโยกโยกโยก
ไม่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  ไม่ เสียเลยอย่าโยกอย่าโยกอย่าโยกอย่าทำให้น้ำหนักมันพัง น้ำหนักพ่อเอ็ม มัน
พ่อเอ็มตัวใหญ่
เยอะไหม
พ่อเอ็มน้ำหนัก70 กว่า โอ้ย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 ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วโอ
เว้ลาขึ้นเสียว
เวลาขึ้นเสียวเลยมันชักกระตุกเลยเนี่ยโอ้
ยักษ์ตุก
3 รอบแล้วไม่รู้ว่านั่งได้กี่รอบนะ สนุกไหม ชอบไหมชอบเลยนะ วันนี้เราขึ้นชิงช้าสวรรค์น่ะคนละ30 บาทเลยนะ โอ้สูงมากเลย
เสียวเสียว
<laughs> เสียวทำไมสนุกออก
ถ้าใครมีตัวใหญ่ใช่ไหม
ถ้าใครตัวใหญ่
มานั่งตรงนี้นี่หล่นเลย
ไม่หล่นหรอกเขารับน้ำหนักได้อยู่ มีคนซื้อตั๋วขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแปลว่างานนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะแต่ทุกคนที่มางานนี้ก็ต้องใส่แมสนะ
พ่อเอ็มขอพ่อเอ็มเห็นเชอร์เบตไหม
เชอร์เบตไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ยไม่รู้อยู่ข้างบนหัวเราหรือเปล่านะ ไปแล้ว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  เอาออมเล็ตเต้นแล้วออมเล็ตเต้นออมเล็ตเต้นบนชิงช้าสวรรค์แล้วครับเพื่อนๆ
ถ้ายืนขึ้นเสียวกว่า
<laughs> อ้าว โอ
โอ้เสียวเสียวจับไว้แน่นเลย
้ย ตอนนี้เราคาอยู่ข้างบนเลยนะ คาอยู่ข้างบนคือจุดสูงสุดเลยเนี่ย ถ้าเราคาอยู่ตรงนี้แล้วลงไปไม่ได้หนึ่งคืนนะทำยังไงดี จะกลัวไหมอุ้ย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  โอ้ยลงแล้วลงแล้ว โอ้ สนุกมากเลย ตอนนี้กี่รอบแล้ว4 รอบแล้วมั้งนะ โอ้ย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 ทำไมถอยหลัง ถอยหลังกลับถอยหลังกลับเอ้าไฟดับ ไฟดับ เราติดอยู่บนชิงช้าสวรรค์แล้ว หมดรอบแล้วไป ไปหมดรอบแล้ว